ราชาแห่งวิตามินที่ทุกคนไม่รู้เรายกให้ตัวนี้เลย astaxanthin เพราะว่าเจ้า astaxanthin เนี่ยสกัดมาจากสาหร่ายที่มีชื่อว่า Haematococcus pluvialis ซึ่งมีงานวิจัยรองรับว่าสามารถมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระได้สูง ให้วิตามินซีและวิตามินอ e ที่สูงมากๆจนเราเนี่ยลืมทานวิตามินซีไปเลยเราก็จะนึกถึงแต่ astaxanthin แล้วในกระปุกนี้ทุกคนเป็น astaxanthin ขนาด 6 มิลลิกรัม สูงสุดตามที่อย.เขาอนุญาตเลย แล้ววันนี้จาก Phamatech เขามาจัดโปรพิเศษเฉพาะเพื่อนๆ ที่เห็นคลิปนี้เท่านั้นนะ เพียงราคากระปุกละ 199 บาทเท่านั้น ปกติ 680 บาทเลย 1 กระปุกจะมีอยู่ 30 แคปซูลนะ ทานตอนไหนดี แนะนำให้ทานหลังอาหารเช้าจะได้ประสิทธิภาพที่ดีนะ แล้วทานกันต่อเนื่อง 2 เดือน ตอนนี้ 1 สิทธิ์ซื้อได้ถึง 3 กระปุกเลย ใครสนใจเดี๋ยวเราแปะราคาพิเศษไว้ให้ รีบไปกดกันสินค้าดีมีเลขอย.และที่สำคัญมีเก็บปลายทางนะคะ